ไอ้ที่ถามว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยไอ้ตัวเองพูดเนี่ยเคยรบหรือเปล่า เคยจับปืนไปรบกับศัตรูหรือเปล่า
นั่นค่ะ
เคยสักครั้งไหมที่ออกสนามรบเคยไหมพิธา
ยังไม่เห็น
ปากเก่ง เหมือนหมาน้อยเห่าป๊อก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 ไป ตัวเองไม่เคยอ่ะไม่เคยออกรบนะ มันเหมือนคนดีแต่ปากไง ปากเก่ง คือสัญชาตญาณของ ความรักชาติ ราชบัลลังก์ มันมีอยู่ในสายเลือด ของลูกผู้ชายที่ จงรักภักดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกสถาบันกษัตริย์อย่าหมิ่นหยามสถาบันกษัตริย์อย่าดูหมิ่น สถาบันโดยเด็ดขาดนะ คุณจะเล่นการเมืองยังไงคุณเล่นไปเลย คุณจะทำไงทำไปเลยแต่อย่าหมิ่นสถาบันกษัตริย์อย่าดูถูกกองทัพ อย่าหมิ่นหยาม ชาตินักรบ นะ คุณจะเล่นการเมืองสกปรกยังไงคุณเล่นไปเลยเดี๋ยวมันเล่นกันด้วยกฎหมายก็ว่ากันไปเนาะแต่ถ้าคุณก้าวร่วงสถาบันกษัตริย์นี่คุณไม่มีทางอยู่เป็นสุขแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีใครให้อภัยคุณหรอกถ้าคุณก้าวร่วงสถาบันกษัตริย์เมื่อไหร่นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ คนที่มีสายเลือดทหารชาตินักรบทุกคนเนี่ยเขาตายแทนกษัตริย์ได้
ใช่ค่ะ
ไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมียอย่างพวกคุณทั้งหลายที่เล่นกันแล้วเล่นกันสกปรกนั่นนะ มันจะมาสู้เขาได้ยังไงเขาตายเพื่อชาติและราชบัลลังก์ได้ทหารทุกคนที่เขาเป็นนักรบเนี่ย เพราะนั้นอย่าบังอาจ นะหมิ่นหยาม สถาบันกษัตริย์อย่าหมิ่นหยามกองทัพ อย่าหมิ่นหยามทหารที่เขาตายเพื่อชาติมาเยอะแยะมากมายแล้ว